ตอนที่550ฉันจะไปถึงระดับ40เมื่อใด ทั้งอูหลินส่ายหัวด้วยรอยยิ้มฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันควรจะเป็น 2-3 วันสุดท้าย ครูไม่ให้ฉันไปหน้าเอ๋อเม้มริมฝีปากสีแดงของเธอด้วยความไม่พอใจ ทั้งอูหลินหัวเราะเบาๆไม่ใช่ว่าฉันจะไม่กลับมาแค่ปีเดียวเอง หน้าเอ๋อพูดอย่างไม่พอใจคุณยินดีจะปล่อยให้ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวหรือไม่และฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในทวีปชิงหลัวดังนั้นฉันจึงเป็นห่วงคุณ ทั้งอูหลินลูบผมยาวของเธอดีแล้วเรื่องนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หน้าเอ๋อคุณทำชุดเกราะต่อสู้คำเดียวเสร็จหรือยัง หน้าเอ๋อส่ายหัวของเธออันสุดท้ายใกล้จะเสร็จแล้ว เอาหน้าบางทีเมื่อฉันกลับมาใน1 ปีฉันจะเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้ทั้งอูหลินยิ้ม หน้าเอ๋อหัวเราะฉันไม่เชื่อคุณยังมีเกราะต่อสู้เพียงชุดเดียวคุณจะเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร ทั้งอูหลินกล่าวว่าคุณไม่รู้หรือว่าพรสวรรค์คืออะไร หน้าเอ๋อยิ้มพี่ชายคุณกลายเป็นคนหยิ่งยโสตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรก็ตามคุณยังไม่ถึงระดับ40ฉันเห็นว่าคุณทำงานหนักทุกวันและไม่มีเวลามากับฉันคุณยังมีอีกมากที่ต้องฝ่าฟัน ทั้งอูหลินยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดว่า มันอยู่ที่ระดับ38สั้น2ระดับเฮฉันยังมึนเมากับพรสวรรค์นี้การพัฒนาพลังวิญญาณนั้นช้ามาก ตัวเขาเองก็กังวลกับเรื่องนี้เช่นกันครึ่งปีหลังพลังวิญญาณของเขาอยู่ที่ระดับ38เท่านั้นแม้ว่าเขาจะอยู่ใกล้ระดับ39มาก แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถทะลวงไปถึงระดับ40ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังทวีปชิงหลัวถ้าเขาไม่สามารถไปถึงระดับที่40ได้ก็หมายความว่าเขาไม่สามารถเป็นช่างตีเหล็กระดับ6ได้และเขาไม่สามารถมีวิญญาณที่2หรือวงแหวนวิญญาณที่4ได้ และสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่จำกัดการพัฒนาความแข็งแกร่งของเขา ในฐานะกัปตันที่มีระดับการบ่มเพาะที่ต่ำที่สุดเขาจะไม่ทำให้ผู้คนหดหู่ได้อย่างไร หลังจากผ่านระดับ40ความแข็งแกร่งของทุกคนก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วถังอูหลินทำงานอย่างหนักเพื่อฝึกฝนพลังวิญญาณของเขา การพัฒนาในด้านอื่นๆไม่ได้ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษมีเพียงเลือดเท่านั้นที่มีพลังมากขึ้นหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปฉันเกรงว่าทุกคนจะถูกดึงออกไป อย่าท้อแท้ เจ้าจะทะลวงผ่านในไม่ช้าบางทีหลังจากถึงระดับ40พี่ชาย เจ้าจะสามารถปรับระดับพื้นได้เหมือนม้าหรือไม่หน้าเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม ในความเป็นจริง ทั้งอูหลินไม่ได้รู้สึกหดหู่เกินไปนับตั้งแต่ที่เขาทะลวงผ่านผนึกสายเลือดของราชามังกรทองอย่างต่อเนื่องพลังวิญญาณของเขาก็แตกต่างออกไปบ้างแม้ว่าจำนวนทั้งหมดจะไม่เพิ่มขึ้น แต่ก็แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆวิญญาณสีขาวบริสุทธิ์เมื่อเขาฝึกวิชาเสวียนเทียนเป็นครั้งแรกตอนนี้มันกลายเป็นของเหลวสีทองซีดและฐานการฝึกฝนของมันอยู่ที่ระดับ38เท่านั้น แต่พลังการต่อสู้อย่างต่อเนื่องไม่ได้อ่อนแอกว่าของพันธมิตรเป็นเพียงเพราะเลเวลไม่พอซึ่งทำให้ไม่สามารถก้าวข้ามไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้แต่รากฐานต้องแข็งแกร่งมาก ขอบคุณสำหรับคำพูดดีๆของคุณฉันหวังว่าถังอูหลินโหยหาระดับ40มานานแล้วเมื่อเขาถึงระดับ40ความสามารถทั้งหมดจะดีขึ้นในระดับที่แตกต่างกันไปแม้ว่าคุณจะต้องการเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้แต่มาตรฐานขั้นต่ำคือต้องไปถึงระดับ40ในขณะนี้เสียงระฆังของผู้สื่อสารนำทางวิญญาณดังขึ้น อาจารย์เมื่อถังอูหลินเห็นหมายเลขรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของถังอูหลินมันคืออาจารย์มู่เฉิน คุณอยู่ในสถาบันเสียงที่อ่อนโยนของมู่เฉินดังขึ้น นี่ครับอาจารย์ถังอูหลินกล่าวอย่างเคารพ มาที่ประตูโรงเรียน มู่เฉินกล่าว ตกลงฉันจะมาทันทีถังอูหลินพูดกับหน้าเอ๋อที่อยู่ข้างๆเขาอาจารย์อยู่ที่นี่ฉันจะไปหาเขากลับไปที่ลานด้านใน โอ้หน้าเอ๋อเห็นด้วยอย่างไม่เต็มใจ ถังอูหลินวิ่งหนีราวกับบินได้มุ่งตรงไปที่ประตูสถานศึกษา เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะอยู่กับเขาในขณะนี้เสียงหนึ่งดังขึ้นในหูของหน้าเอ๋อและเธอหันกลับมาอย่างกระทันหันเพียงเพื่อเห็นกู่เย่ยืนอยู่ไม่ไกลมองเธอด้วยดวงตาที่ลุกโชน หน้าเอ๋อกดแท่นหินด้วยมือขวาของเธอกระโดดขึ้นไปยืนบนแท่นหิน ทำไมมันเป็นไปไม่ได้คุณรู้ไหมว่าความชอบคืออะไรหน้าเอ๋อพูดอย่างโกรธ ฮ่าฮ่า กู่เย่แค่มองเธออย่างเงียบๆและไม่พูด อารมณ์ของหน้าเอ๋อค่อยๆสงบลงเธอจ้องมองกู่เย่อย่างขมขื่นหันกลับมาและกระโดดขึ้นผมสีเงินของเธอปลิวไสวในอากาศและหายไปในทันที จนกระทั่งเธอเดินออกไปกู่เย่พึมพำกับตัวเองฉันรู้หรือไม่ว่าความชอบคืออะไร ถังอูหลินรีบวิ่งไปที่ประตูลานด้านนอกของวิทยาลัยเชรคดวงตาของเขาประหลาดใจทันทีนอกประตูไม่ใช่แค่มู่เฉินเท่านั้นแต่ข้างๆมู่เฉินยังมีร่างที่คุ้นเคยยืนอยู่ด้วยมันคือ เจิ้นหัว เจิ้นหัวอดไม่ได้ที่จะยิ้มเมื่อเห็นเขา ถังอูหลินรีบไปและคำนับด้วยความเคารพอาจารย์ลุง มู่เฉินยิ้มและพูดว่ามันออกมาเร็วมาก ฉันคิดว่าคุณจะใช้เวลาสักครู่ ถังอูหลินหัวเราะเบาๆคุณมาที่นี่ทำไมถ้าคุณมีอะไรทำ โทรหาฉันได้เลย มู่เฉินกล่าวว่าสำหรับการเข้าทางประตูหลังการไม่เข้าร่วมสมาคมจะดีกว่า ไปทางประตูหลังถังอูหลินมองอาจารย์อย่างสงสัย มู่เฉินมองไปที่เจิ้นหัวที่อยู่ข้างๆและเจิ้นหัวก็ยิ้มเล็กน้อยคราวนี้เรามาที่นี่เพื่อเอาของบางอย่างมาให้เจ้าขณะที่พูดเขาก็เหยียดมือขวาออกและแบฝ่ามือออก ในฝ่ามือของเขามีตราเป็นสีขาวมีดาวสีม่วง6ดวงส่องแสงแวววาว นี่คือถังอูหลินมองเจิ้นหัวด้วยความประหลาดใจอาจารย์แต่ฉันยังไม่ถึงระดับ6เจิ้นหัวยิ้มเล็กน้อยจริงๆแล้วพูดอย่างมีเหตุผลคุณมาถึงระดับที่6แล้ว สิ่งเดียวที่ไม่เพียงพอคือการฝึกฝนพลังวิญญาณ เมื่อพลังวิญญาณถึงระดับนั้น การฝึกวิญญาณโลหะวิญญาณจะไม่มากเกินไป สำหรับคุณมันยากเกินไปและการสะสมของคุณก็ลึกพอแล้วคุณจะไปที่ทวีปชิงหลัวในอีก1ปีข้างหน้าและภายใน1ปีฐานการบ่มเพาะของคุณจะทะลวงไปถึงระดับ40อย่างแน่นอน จากนั้นก่อนหน้านั้นตราสัญลักษณ์นี้จะถูกมอบให้คุณก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อคุณกลับมาคุณต้องเป็นช่างตีเหล็กระดับ6ที่คู่ควรแล้ว มู่เฉินกล่าวว่ารับไป ลุงของคุณทำสิ่งนี้ให้คุณเป็นการส่วนตัว เมื่อเขาพูดสิ่งนี้น้ำเสียงของเขามีรสเปรี้ยวเล็กน้อยอย่างชัดเจน และเขาต้องยอมรับว่าในแง่ของการตีเหล็ก ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างตัวฉันและเจิ้นฮวาท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ ขอบคุณคุณลุงขอบคุณอาจารย์ถังอูหลินก็สุภาพเช่นกันและรับป้ายเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ประธานสมาคมช่างตีเหล็กจะมอบประตูหลังเป็นการส่วนตัวและมอบตราช่างตีเหล็กระดับ6ล่วงหน้า เจิ้นหัวพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มให้ความสนใจกับความปลอดภัยในการเดินทางครั้งนี้และทะลวงการบ่มเพาะพลังวิญญาณให้เร็วที่สุด หลักฐานของคุณแข็งแกร่งมาก แต่การพัฒนาพลังวิญญาณยังช้าไปหน่อย หลังจากที่คุณมากลับมาจากทวีปชิงหลัวในครั้งนี้หากความเร็วในการบ่มเพาะพลังวิญญาณหากเจ้ายังไม่สามารถทำได้เราจะช่วยคุณหาทาง ขอบคุณครับลุง ถังอูหลินเข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่าเขากำลังพูดถึงอะไร แต่ในใจเขายังคงหวังที่จะพัฒนาพลังวิญญาณด้วยความพยายามของเขาเอง ในปีที่ผ่านมาแม้ว่าพลังวิญญาณของเขาจะพัฒนาช้ามากแต่หลังจากสะสมการรับรู้พลังวิญญาณของเขา และแม้กระทั่งความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับจิตวิญญาณการต่อสู้ย่างเงินสีน้ำเงินได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากการฝึกฝน หากคุณใช้สมบัติแห่งสวรรค์และโลกเพื่อพัฒนาการเพาะปลูกของคุณมันจะไม่มีผลดีอย่างแน่นอน เจิ้นหัวมองไปที่ถังอูหลินด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาและพูดว่าคุณอาจจะประหลาดใจเมื่อคุณไปที่ทวีปชิงหลัวในครั้งนี้ เซอร์ไพรส์มันคืออะไรถังอูหลินถามด้วยความสงสัย เจิ้นหัวพูดอย่างลึกลับในเมื่อมันน่าประหลาดใจ ฉันจะบอกคุณล่วงหน้าได้อย่างไรเมื่อคุณไปคุณจะรู้เอง ถังอูหลินมองไปที่มู่เฉินราวกับขอความช่วยเหลือและมู่เฉินก็ยิ้มเช่นกันแต่ส่ายหัวให้เขา เอาล่ะไปกันเถอะขอให้เดินทางปลอดภัยเจิ้นหัวโบกมือให้ถังอูหลินแล้วพี่น้องทั้งสองก็หันหลังและจากไป ตอนที่551วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เมื่อมองดูพวกเขาจากไปถังอูหลินก็คิดหนัก แต่เขาคิดไม่ออกว่าพวกเขาจะพูดถึงเรื่องเซอร์ไพรส์อะไร เป็นไปได้ไหมว่ามีคนที่ฉันรู้จักในทวีปชิงหลัวเป็นไปไม่ได้นั่นคือทวีปชิงหลัว ด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยสิ่งที่อธิบายไม่ได้ถังอูหลินไม่ได้กลับไปที่วิทยาลัยโดยตรงเขากำลังจะจากไปและเขาต้องไปหาสำนักถัง ตอนนี้เขาเป็นนักสู้สีขาวในหอนักสู้ของห้องโถงด้านในของสำนักถังถ้าเขาอยู่ห่างจากนิกายเป็นเวลานานเขาต้องรายงาน ตั้งแต่เข้าร่วมหอนักสู้เขาได้รับทรัพยากรการฝึกอบรมมากมายและสำนักถังไม่เคยมอบหมายงานใดๆให้เขาเลยเมื่อขายโลหะปลอมแปลงให้กับสำนักถังจะมีคะแนนสะสมเพิ่มเติม กล่าวได้ว่าพวกเขาได้รับแต่ผลประโยชน์แต่จ่ายไม่มากนัก คราวนี้ถ้าเจ้าต้องจากไปเป็นเวลานานเจ้าต้องรายงานต่อสำนักถัง เมื่อมาถึงสำนักถังอย่างง่ายดายถังอูหลินพบกัวเสี่ยวซูเจ้านายของโถงโดฮุนโดยตรง เรารู้แล้วว่าคุณไปที่ทวีปชิงหลัวดูให้มากขึ้นและพูดให้น้อยลง ใส่ใจกับความปลอดภัยและกลับมาอย่างปลอดภัยกัวเสี่ยวซูกล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา อย่าลืมนำตรานักสู้สีขาวของคุณมาด้วยขณะที่พูดกัวเสี่ยวซูหยิบจดหมายออกมาจากแขนของเขาและส่งให้ถังอูหลิน อยู่ไกลจากทวีปโต้หลัวการสื่อสารแนะนำวิญญาณไม่สามารถติดต่อเราได้ นำจดหมายนี้ไปที่สาขาสำนักถังในเมืองชิงหลัวทวีปชิงหลัวและมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่นั่นและถ้าคุณต้องการอะไรคุณสามารถขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้ ถังวูหลินตกตะลึงไปครู่หนึ่งอาจารย์ท่านหมายความว่ามีคนจากนิกายถังของเราในทวีปซิงหลัว กัวเสี่ยวซูยิ้มเล็กน้อยคุณคิดอย่างไรไม่ใช่แค่ทวีปชิงหลัวแต่ยังรวมถึงทวีปเทียนโต้และไม่ใช่แค่เราหอวิญญาณครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่าของเราบางองค์กรไม่สามารถถูกปิดกั้นโดยแผ่นดินใหญ่ แน่นอนยกเว้นเทรคอะคาเดมีสถาบันไม่ต้องการขยายออกไป เขามองไปที่ถังอูหลินด้วยดวงตาที่ลึกล้ำและพูดว่าคุณยังเด็กการออกไปเดินเล่นเป็นการดีเพื่อเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้นคุณมีบุคลิกที่สงบกว่าเพื่อนๆของคุณอย่าลืมสงบสติอารมณ์เมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นของคุณ ป้ายอย่าลืมปุ่มด้านหลังหากคุณตกอยู่ในอันตรายให้กดทันทีตราบใดที่มีเพื่อนร่วมสาวกอยู่รอบตัวคุณ พวกเขาจะเข้าไปช่วยเหลือทันที ใช่กูเสี่ยวซูไม่ได้เตือนถังอูหลินลืมไปจริงๆว่าตรานักสู้สีขาวของเขายังมีเอฟเฟกต์นี้อยู่ หลังจากออกจากสำนักถังแล้วถังอูหลินก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าอากาศวันนี้ค่อนข้างธรรมดามืดครึ้มเล็กน้อย ฉันหวังว่าการเดินทางไปทวีปชิงหลัวครั้งนี้จะคุ้มค่าถังวูหลินถอนหายใจด้วยความโล่งอก เดิมทีตามแผนของเขาเขาควรจะทะลุไปถึงระดับ40ก่อนที่จะไปยังทวีปสตาร์ลั่วครอบครองวิญญาณที่2และแหวนวิญญาณที่4ช่างตีเหล็กได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับ6แต่ตอนนี้มีเพียงช่างตีเหล็กเท่านั้นที่ไปถึงและพวกเขายังคงเข้าไปทางประตูหลังเขาค่อนข้างหดหู่ใจ ในแง่ของชุดเกราะตอนนี้เย่ชิงหลานเหลืออีกเพียง3ชิ้นในการทำให้ชุดเกราะเต็มตัวของเธอเสร็จและคนอื่นๆก็ยังมีชิ้นเดียวถังอูหลินไม่มีข้อตำหนิใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเย่ชิงหลานกลายเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะ บอกได้คำเดียวว่าความแน่นอนและความเร็วในการตีเหล็กของเธอจะดีขึ้นอย่างมากไม่มีปัญหาสำหรับพันธมิตรที่จะเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้คำเดียว เขาได้เตรียมโลหะผสมวิญญาณสำหรับทุกคนแล้ว แม้แต่ในทวีปชิงหลัวพวกเขาก็สามารถสร้างเกราะต่อสู้ต่อไปได้ นำเครื่องสื่อสารนำทางจิตวิญญาณออกมาถังอูหลินกดหมายเลขของกู่เย่ มีอะไรเหรอเสียงของกู่เย่ดังขึ้น กู่เย่คุณช่วยรับบัตรเข้าชมเซนเชิญทูลิงไทยได้ไหมสำหรับการเซนเชิญระดับกลางไปยังลิงไทยถังอูหลินถาม กู่เย่พูดว่าน่าจะเป็นไปได้คุณต้องการทำอะไร ถังอูหลินกล่าวว่าเมื่อเร็วๆนี้ฉันฝึกฝนอย่างหนักแต่ก็ไม่ได้ผล ฉันต้องการระบายอย่างไรก็ตามฉันจะไม่สามารถไปถึงระดับ40ได้ก่อนที่จะออกไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อและกระดูกของคุณ คุณอยู่ที่ไหนกูเย่ถาม มันอยู่ที่นี่ที่สำนักงานใหญ่ของสำนักถัง กูเย่กล่าวว่าจากนั้นคุณรอฉันฉันจะไปหาคุณแล้วเราจะไปด้วยกัน ถังอูหลินยิ้มและพูดว่าเชื่อถือได้ หลังจากนั้นไม่นานแท็กซี่นำทางวิญญาณก็จอดตรงหน้าถังอูหลินกูเย่โบกมือให้ถังอูหลินถังอูหลินเดินไปขึ้นรถ แท็กซี่นำวิญญาณเริ่มต้นอย่างราบรื่นและมุ่งหน้าไปยังสำนักงานใหญ่ของหอวิญญาณ คุณเข้าไปในลิงไทยกับฉันหรือเปล่าถังอูหลินถามอย่างอยากรู้อยากเห็น กูเย่พยักหน้า ตกลงถังอูหลินยิ้มและในขณะที่ยิ้ม เขาก็จับมือของกูเย่อย่างเป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตามกูเย่ดึงมือของเธอออกราวกับว่าเธอถูกไฟฟ้าดูด เกิดอะไรขึ้นถังอูหลินตะลึงไปครู่หนึ่งปกติแล้วพวกเขาจะสัมผัสกันแต่กูเย่ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน ตอนนี้เขาเพิ่งรู้ว่าอารมณ์ของกูเย่ดูเหมือนจะแตกต่างจากปกติเล็กน้อยด้วยสายตาที่เฉยเมยเล็กน้อย ไม่ว่าชายหรือหญิงจะจูบหรือยอมรับคุณต้องเคารพตัวเองกูเย่กล่าวเบา ฮ่าฮ่า ถังอูหลินรู้สึกงุนงงเล็กน้อยแล้วทำไมคุณไม่พูดอย่างนั้นเมื่อคุณริเริ่มที่จะจับมือฉัน ใบหน้าของกูเย่แข็งไปครู่หนึ่งเธอหันศีรษะและมองออกไปนอกหน้าต่างโดยไม่สนใจเขา ถังอูหลินเกาหัวของเขาหัวใจของผู้หญิงดั่งงมเข็มในมหาสมุทรนี่มันพูดไม่ได้จริงๆนี่มันอธิบายไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เขาไม่ได้พูดอะไรรถนำวิญญาณออกจากเมืองชั้นในของเชรคและใช้เวลาพอสมควรก่อนที่มันจะมาถึงสำนักงานใหญ่ของเจดีย์วิญญาณ ระหว่างทางกูเย่ไม่ได้คุยกับถังอูหลินอีกเลยและถังอูหลินก็ไม่ได้ริเริ่มที่จะถามถึงปัญหา กูเย่คิดริเริ่มที่จะจ่ายค่าโดยสารและลงจากรถแท็กซี่เธอเดินไปที่สำนักงานใหญ่ของหอวิญญาณก่อน และถังอูหลินก็รีบตามไป กูเย่อาศัยตราของเธอพาเขาเข้าไปในสำนักงานใหญ่ เป็นเวลานานมากแล้วที่เขามาที่เมืองเชรคและเขาได้รับการฝึกฝนในสถาบันถังอูหลินไม่เคยไปเซ็นเชิญทูลิงไทที่นี่ ดังนั้นวันนี้จึงถือเป็นความตั้งใจ เมื่อพวกเขายังอยู่ในเมืองตงไห่ความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของพวกเขาได้รับการฝึกฝนโดยการเข้าสู่หลิงไถ การขึ้นสู่หลิงไถที่สำนักงานใหญ่ของหอวิญญาณอยู่ด้านหลังและทั้งสองคนเปลี่ยนลิฟต์สองครั้งก่อนจะมาถึงสถานที่ดังกล่าวในที่สุด กูเย่นำถังอูหลินผ่านจุดตรวจ2จุดไปยังห้องโลหะและหน้าจอที่คุ้นเคยและห้องโดยสารที่ปิดสนิทก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา ช่วยเราเข้าสู่การขึ้นสู่สวรรค์ระดับกลางไปยังลิงไทยกูเย่กล่าวกับเจ้าหน้าที่ในห้อง ตกลงเจ้าหน้าที่ไม่ถามอะไรมากแต่เพียงมองไปที่ถังอูหลินอย่างสงสัย ถังอูหลินถามกูเย่ด้วยเสียงต่ำการเข้าสู่เซนเชิญไปยังลิงไทยที่นี่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ กูเย่ชำเลืองมองเขาโดยไม่พูดอะไรเดินไปที่ห้องโดยสารที่ปิดสนิทแล้วเข้าไปข้างใน ถังอูหลินขมวดคิ้วเล็กน้อยเกิดอะไรขึ้นวันนี้ฉันไม่ได้ทำให้เธอขุ่นเคืองถ้าฉันรู้เรื่องนี้ ฉันคงไม่ได้มาที่เซนเชิญที่ลิงไทยมันอึดอัดและฉันเดาว่ามันไม่ค่อยให้ความร่วมมือภายในมันยากที่จะบอกว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่มาที่นี่ทีไรต้องเข้าไประบายทุกที เข้าไปในช่องระบายอากาศช่องระบายอากาศถูกปิดการสแกนอุปกรณ์ต่างๆเริ่มต้นขึ้น ถังอูหลินหลับตาความสามารถทางกายภาพในปัจจุบันของเขาแข็งแกร่งกว่าตอนที่เขามาจากเมืองตงไห่ครั้งแรกหลายเท่า พร้อมกับความผันผวนของพลังงาน อาการวิงเวียนศีรษะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วและกินเวลานานถึง1 นาทีเต็มถังอูหลินรู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขาเบาลงและเขาได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปแล้ว เดินเข้ามาใน เมื่อลืมตาขึ้นเขาเห็นกู่เย่อยู่ไม่ไกลล้อมรอบด้วยป่าทึบ ดูเหมือนจะไม่แตกต่างจากตอนที่พวกเขาเข้าสู่สวรรค์ไปยังหลิงไถในเมืองตงไห่ ถังอูหลินก้าวไปข้างหน้า 2-3 ก้าวและมาที่ด้านข้างของกู่เย่ขณะที่สังเกตสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวังแม้ว่าจะเป็นเวลานานแล้วที่ฉันได้ขึ้นสวรรค์ไปยังหลิงไถแต่ความระมัดระวังของฉันก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย อาจเกิดวิกฤตใหญ่ได้ตลอดเวลาและทุกอย่างต้องระมัดระวัง กู่เย่ยืนอยู่ข้างหลังเขาเงียบๆมองไปที่ชายหนุ่มร่างสูงตรงหน้าเขา ดวงตาของเธอสับสนเล็กน้อย ในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาร่างของถังอูหลินสูงขึ้นไหล่ของเขากว้างและรูปร่างหน้าตาของเขาก็หล่อเหลาขึ้นเรื่อยๆมีลักษณะที่ค่อนข้างอ่อนเยาว์อยู่แล้ว ถังอูหลินซึ่งอายุเกือบ15 ปีตอนนี้สูงเกือบ 1.8 เมตรแล้วและรูปร่างหน้าตาของเขาก็ไม่ต่างจากผู้ใหญ่ยกเว้นใบหน้าของเขายังดูเด็กอยู่เล็กน้อย ในฐานะผู้ดูแลห้องหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่1เขามีความแข็งแกร่งส่วนตัวและหล่อมากมีไม่กี่คนที่ชอบเขาในระดับ1และ2มีเพียงถังอูหลินเองที่สูญเสียไปเล็กน้อย เขายุ่งมากระหว่างการฝึกและการตีเหล็กทุกวัน ดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลามากพอที่จะติดต่อกับผู้คน กู่เย่รู้สึกว่าแม้แต่วูไซโดก็มองถังอูหลินอย่างแปลกประหลาดเล็กน้อย ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าความชอบคืออะไร วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณถังอูหลินหันศีรษะของเขาและเห็นว่ากู่เย่ไม่ได้ก้าวตามเขาและยืนนิ่งๆเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเล็กน้อย ไม่สำคัญว่าก่อนหน้านี้เธอจะอารมณ์ไม่ดีหรือไม่นี่คือการขึ้นสู่สวรรค์ระดับกลางของลิงไทยและเธออาจเผชิญกับอันตรายได้ทุกเมื่อสัตว์วิญญาณจะไม่แสดงความเมตตาเพียงเพราะพวกเขาเสียสติ กู่เย่ไม่พูดอะไรสักคำและเดินไปหาเขาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า คุณสบายดีไหมถังอูหลินถามอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่มีตำหนิในน้ำเสียงของเขามีแต่ความกังวลเขายังยกมือขึ้นเพื่อพยายามแตะหน้าผากของเธอ ฉันสบายดีกู่เย่ผลักมือของเขาออกเบา ฮ่าฮ่า ถังอูหลินมองเธออย่างสงสัยจากนั้นหันกลับมาและเดินหน้าต่อไป